สวัสดีค่ะ วันนี้เราสองคนจะพาเพื่อนๆไปดูงานปีใหม่ม้งที่บ้านของยายนะคะ วันนี้หนูจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีในการแต่งชุดม้งค่ะ ใส่เสื้อเสร็จตามด้วยใส่กระโปรงนะคะ ชุดม้งสวยไหมคะ เวลาซื้อก็มาเป็นเซตแบบนี้เลยค่ะ ชุดม้งแต่ละชุดไม่เหมือนกันค่ะ แล้วแต่คนออกแบบค่ะ ปิดด้านหน้าด้วยผ้าสวยๆ ปิดข้างหลังด้วยผ้าอีกหนึ่งชิ้น จากนั้นติดตะขอให้เรียบร้อยค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เย้ กิจกรรมแต่ละวันไม่เหมือนกัน วันนี้จะมีอะไรบ้างตามไปดูกันเลยค่ะ
Kuv lub npe hu tas Tub Leej xeem Liav. Puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau muaj.
ฝึกทรงตัวและฝึกปีนไม้ไผ่ค่ะ ประเพณีและวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของปีใหม่ม้ง นั่นก็คือโยนลูกช่วงของหนุ่มสาวค่ะ วันนี้มีการแข่งขันหาบน้ำของกลุ่มแม่บ้านด้วยนะคะ ส่วนบนเวทีก็มีการร้องเพลงและการแสดงของเด็กๆค่ะ
แล้วก็คนที่สามไปนะครับ คนที่สามครับ คนที่สาม ตอนนี้ครับวางเลยครับ มาถึงแล้ววางเลยครับวางเลยวางเลยครับ
Mua mong cỏ khứ tàu nhia, tú chỉ chia cỏ sai tàu nhá, cao dính ta còn thìa tao wow, do tù cao hông kế ua nênh, cỏ mình chênh ua chế hông rong, cỏ tao mong linh lúa lửa hai mông mông, ua chân tao.
เหนื่อยแล้วขอพักกินขนมก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่างๆค่ะ ส่วนกิจกรรมตอนกลางคืนมีประกวดธิดาดอยและชกมวยด้วยนะคะ และพบกันใหม่ปีหน้านะคะ บ๊ายบาย